ทำรถให้มันกลับมาเป็นสภาพเดิมทำเวฟร้อยยี่สิบห้าคันเดิมของเราอะเออคันที่พี่เอาไปทำวิบาก
ทำไมท่อมถ่างนะลูกพี่ ไม่ใช่แล้วอยู่ข้างหลังเปล่า ไอ้เหี้ยเราออกมาจะเกินแฮนด์อยู่แล้ว แล้วเหี้ยอะไรท่อออกมาจะเกินแฮนด์อยู่แล้ว
เป็นไร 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 ร้องไห้ทำไมเนี่ย
เปล่า
ขยุ่มขยี้ตาทำไมเนี่ย
<laughs>
ฮะ มันเป็นยังไง
กำลังจะ
บอก
กำลังจะไปทำงาน
ทำอะไร
โดนบ่น
ทำไม
มอไซค์เวฟ
มันก็สมควร
<laughs>
สมควรแล้ว
โดนบ่นมอไซค์เวฟ
รถดีๆ แทนที่จะขับได้ขับไม่ได้
วันนั้นแม่ก็บ่น พ่อก็บ่นอีกสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ผมวันนี้จะเป็น อี พี ทำรถอีกแล้วแต่ไม่ได้ทำรถ ให้มันวิ่งไม่ได้ทำรถให้มันกลับมาเป็นสภาพเดิมทำเวฟร้อยยี่สิบห้าคันเดิมของเราอะเออคันที่พี่เอาไปทำวิบาก
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
ให้กลับมาเป็นรถเดิมเพราะว่าโดนคนที่บ้านบ่นแม่บ่นวันนั้นยืมรถแม่ไปขี่แม่บอกรถมึงก็มีทำไมมึงไม่ขี่ไปเดินผ่านเพราะมึงจะเอาไหมอะไรเนี่ยกูจะทิ้งแล้วนะถึงเวลาที่จะต้องมาทำเป็นรถเดิมแล้วครับประกอบกลับให้มันเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าใจตลาดเหมือนเดิมไปดูนี่ว่ามันจะได้เหมือนเดิมไหมเพราะว่ามันลื้อไปเละแล้วมันลื้อไป
ดีๆ เขาว่าน็อตน่าจะหายหมดแล้วแหละ
นานแล้ว ไปหาของก่อนไม่รู้ของมีอยู่ครบป่ะเพราะว่าลื้อไว้นานมากแล้ว ยังอยู่ไหมนี่
โอ้
อุ้ย
ฝุ่นฝุ่นให้เกาะไปหมดเลย
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่
สภาพ
เอาชุดสีไปประกอบกันดีกว่า
ยกไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขนของไปดูก่อนนะว่าชุดสีใส่กลับเข้าไปมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า โห
ไปไป
หลายๆชิ้นก็ถูกแยกอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
ไป
Let's go.
อะไรเหลือครบทุกชิ้นดูกองเป็นขายตลาดนัดเลย
เฮ้ย
เปิดท้ายขายของ
เปิดท้ายได้เลย
<laughs> จะเอาอะไรครับสั่งได้นะครับผมมีขายทุกอย่างเกี่ยวกับอะไรเวฟไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าว่าของของเราเนี่ย
ไม่เอาเลย
มันมีอะไรหายไปบ้างแต่พี่ว่าน็อตแม่งน่าจะเริ่มหายบ้างแล้วแหละเดี๋ยวลองดูว่าจะได้กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมไหมเวฟร้อยยี่สิบห้า เฮ้ย
ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจ
เร็วๆอยากดูแล้วอยากรู้แล้วว่าชิ้นส่วนมันจะอยู่ครบไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเริ่มมั่นใจยังอยู่
เร็วๆสิช่าง
อ่ะ เริ่มไล่ถอดประกอบ เหมือนเดิม
อ่ะเร็วๆ
นี่เราก็ยังค่อยๆทำได้อันไหนที่แบบ อันนี้นะ ไหนดูขี้โคลนเดี๋ยวเราต้อง
อุ้ย คุณต้องล้างเปล่า
ฮะ
คุณต้องล้างเปล่า
ต้องล้างดิเพราะว่ามันหมดเลยอะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยทุกคนว่าเราจะต้องประกอบชิ้นไหนก่อน
ถึงขั้นต้องกอง ขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้โห
นั่งหลับไปสองตื่นแล้วเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
เพราะว่า มันประกอบยากจริงๆครับน้องๆ
เป็นไงล่ะ
ไฟเฟยก็ต้องรื้อออกมาหมดเนี่ยไม่งั้นมันเข้าไม่ได้ ถึงว่าทำไมเขาบอกพี่ชาติ แอล อี ดี อ่ะ พี่ประกอบโคตรยากเลยเดี๋ยวตอนพี่ประกอบอ่ะคอยดูอ่ะเพิ่งจะได้เข้าไปชิ้นเดียวเองอ่ะ
เออ <laughs> คุณจะได้มาเพื่อล่ะเนี่ยจะเสร็จกี่โมงเนี่ยคุณพ่อน่าจะมาก่อนคุณประกอบเสร็จอ่ะ
จะได้มีคนช่วย
อ๋อช่วยประกอบหรือช่วยกระทืบ อ๋อช่วยประกอบ
กำลังเร่งอยู่ครับ
โอเค เนี่ยเห็นไหมเขาบอกแล้วเดี๋ยวพ่อก็มาจนได้
พ่อ
เป็นไง
มาพอดีเลย
ฮะ
มึงหาเจออีกเหรอ
<laughs>
ฮะ
เอาไปซ่อนไว้ไหนเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
ก็ไอ้เศษเหล็กเขาบอกเขาจะมาเก็บแล้วก็เลยเก็บไปเลยจะไม่ได้ให้ขนให้มันให้หมดท่อเธอ
โอ้โห
มึงนี่มันเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับมันรู้ เร็วจริงๆเลย
รู้ รู้ว่าเขาจะมาเก็บใช่ไหมพ่อ
นี่ไม่ทำมาจอดรออยู่นะ
อ่า
จริงวะเนี่ย ไม่รู้ประกอบได้เปล่าเนี่ย
จะครบหรือเปล่าอ่ะ
ก็ถึงว่ามันแลดู
เนี่ย พ่อสองชั่วโมงแล้วนะยังไม่ได้เลยอ่ะแม่เป็นไง รถจ่ายตลาดแม่
ดูดิว่า เออดูซิว่ามันจะเหมือนเดิมไหม
อ่าเห็นไหม
โอ้คนเขาเยาะเย้ยกันทั้งนั้นละเนี่ย
เออคนเขาเยอะๆกันทั้งนั้นโอ้นี่แม่นั่งดูเลยนะเนี่ย
นั่งเฝ้า
เนี่ยแม่นั่งเฝ้าเลยอ่ะ เนี่ยถึงขั้นแม่ต้องมานั่งเฝ้ามานั่งคุมงานเองเลยอ่ะคุณอ่ะ เป็นไงนี่ เป็นไงถึงไหนแล้วเนี่ย แม่เห็นไหมเขาบอกแล้วคุณว่า เดี๋ยวน้องมันก็มาจนได้ เป็นไง
มันมาพอดีเลย
ผลสุดท้าย มันก็มา ดูดิพ่อจน เจ้ายิ้มมาแล้วอ่ะยังไม่เสร็จเลย
ห้าพัน
<laughs>
ห้าพันแล้วไม่ต้องไปตังค์ไม่ใจ
อ่ะใช้อีกใช้พ่ออีก
ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนใช้ยางเบอร์นี้เอาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่
เนี่ยเขาทำมาครึ่งวันแล้วอ่ะ เนี่ยจนบอกพี่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องมันก็มาอีกรอบนึงอ่ะจนมาพอดี
เฮ้ย
ช่างโล
เออ
เท่าเดิมใช่เปล่า
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
เดิม
เด็กตาบอดยังรู้เลย
<laughs> อ่ะรู้สึก
เท่าเดิม
แล้วอะไรอ่ะ
เวฟ
ใช่เหรอ
<laughs>
หว่าเว้เปล่า หว่าเว้เปล่าอ่านดี
แต่ยากรอให้พี่ชาใส่ข้างนี้ให้เสร็จก่อนละกัน โอเค
Three thousand years later.
เหลือชิ้นสุดท้าย พัง
ขาเบี้ยว
ตอนนี้มาช่วยกันสามคน
มันเบิกปากมันเบิก เบี้ยว
เครียดแล้ว
เดี๋ยวมันเบี้ยวล้มล้มมาอย่างนี้ ล้มมันโดด คนโชกเบี้ยวหูเบี้ยวเลย เกะกะ ล้มโคตรไปได้ก่อน
เสร็จ
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว ใส่ท่อ
อันนี้เขาไม่เรียกเสร็จขาดสไตล์ก็ไม่ใส่
ไม่ใช่รถมีแบตตัดมือ
การสตาร์ท
ตอนนี้ ทำไมท่อมันถ่างนะลูกพี่ ไม่ใช่แล้วมันอยู่ข้างหลังเปล่า ไอ้เหี้ยเราออกมาจะเกินแฮนด์อยู่แล้ว รถเหี้ยอะไรท่อออกมาจะเกินแฮนด์อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เหมือนมึงเหวออะ
ไอ้จริงเหี้ยท่อถ่าง
ได้แล้ว
ออกมาจะเกินแฮนด์อยู่แล้วเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวกับคนนั่ง
เออ
โอเค เรียบร้อยแล้วว่ะ
โอเค
คน
นี่อะไร
ได้รถเดิมแล้วนะ
ใครเห็นก็ว่าตาย
โอ้ โอ้โห
มีวิขี่รถได้พังมาก รถจะเอาไว้ขี่ซื้อข้าวแล้วเดี๋ยวเมียซื้อวิบากให้แล้ว
นี่
เยี่ยนยิงจริง พูดเองเลยเอง ยัง
ไปเรียบร้อยสรุปแล้วได้กลับมาเป็นคัน
พี่นี่อะไรอ่ะ
เอ้ยยยยยย
นี่อะไรเนี่ย
บังโซ่
เราไปเปลี่ยนสเตอร์ก่อน
โอ้น็อตอะไรอ่ะเยอะแยะไปหมดญี่ปุ่นแม่งทำเอง
ประกอบรถไม่เหมือนเดิมแค่นี้แหละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเดี๋ยวดูว่าเอาไปทำอะไรต่ออาจจะไปเป็นรถเชงก็ได้รถเชงเห็นมีคนบอก
เก่งอะไรใส่พ่วงข้างแล้วขนผัก
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาไปทำเป็นรถซิ่งมั่งเดี๋ยวดูว่ามันจะได้ทรงไหนนะไปวันนี้ไปกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะ
เฮ้ยเอาเคสที่ชา